คำเตือนเกมนี้ไม่เหมาะสมที่จะเล่นเกมคนเดียว คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีการตัดต่อ จะได้ดูกันแบบ real time โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ไปดูกันเลย ไป โอเค โอเค เริ่มมาเริ่มมาก็เอ่อขอซื้อคีย์การ์ดแดงสองอันแล้วก็กล่องยาแหมต้องหัดดูแลตัวเองหน่อย แล้วว่าขอเบาเสียง ไม่ได้เบาดิตัวนิดนึง Yes sir yes sir มา
Look at me,
Oh look at me
sticking my neck out for you like this.
จ้าจ้าจ้ามา เอามาเลย เอามาเลย เอาไปเลยกิ๊กเสียบดิ Yes sir yes sir อุ้ยได้เวลาฟาร์มตังค์เลยน้องเอ้ย อู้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 แม่เจ้าได้ตัวอะไรอ่ะอ๋ออืมโอเค น่าจะแตะได้อยู่แหละมั้งนะ แต่ถ้าเป็นไปได้กูขอไม่เสียไปแต่มันหลายๆรอบดีกว่า Yes sir yes sir รอบนี้เรามาชิลไม่ได้มาเอาเอา speedrun ขี้เกียจลงไปดูอ่ะ และตัวอะไรไอ้พวกแบบเป็นหุ่นอะนะครับลองต้องเก็บ เก็บไปเลยพี่นุ้งเนี่ยเจอคีย์การ์ดแล้วเอ้ยเจอโคตรง่ายเลยทำไมกูเล่นคนเดียวแล้วเจอแบบ easy easy โอ้แม่เจ้าฟุบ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 ไม่ต้องห่วงพวกเกมนี้มันไม่เหมือนดอเพราะเพราะเพราะดอแม่งมี spider แบบ spider พอจะเป็นสไปเดอร์แมนอะเอ้ยเอามาเลยเอามาเลย เราไม่รีบแล้วไม่รีบอยู่ยาวอยู่ยาว Let's go อู้ชิอู้อู้ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์อยู่นู่นวิรอด เป็นไปบ่ได้ เฮ้ย เป็นไปบ่ได้เออ มันไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ กูไม่ได้แอบอยู่ที่ตู้แล้วกูรอดเขาเรียกว่า skill play ไอ้น้องดูแลวจำเอาไว้แล้วเอานำไปใช้ แต่ถ้าตายก็ไม่ต้องมาโวยวายนะจ๊ะ แล้วแต่ดวง กูมันดวงดีเฮ้ยมันดวงดีไอ้น้อง นี่สามสิบอ่ะสมมุติมีข้อสอบสามสิบข้อเออ กูได้สิบแต่กูตึงพอสิบนี่แหละแปด let's go ทำไมขอทำไมแม่งของเกลื่อนกลาดเลยวะอ่ะทำไมไม่เปิดอ่ะเออ หวังว่ามันจะไม่มีตัวอะไรแปลกๆวิ่งมาหากูใช่ไหม ถ้าวิ่งมากูกดออกเกมเลยนะ โอ้เฮ้ยไฟฉายฟรีว่ะเฮ้ยตรงนี้ก็มีทำไมกูไม่ไปจะคานไปทำไมให้เปลืองเอ้ยจะคานไปทำไมให้เลอะ ขอเปิดฟังหน่อย เลยฝักอ่ะโอ้ โอ้
Think you would actually fall for it.
โอเคนี่ของจริงใช่ไหม ฮู้แมน รีบใช้เลยรีบใช้เลยกูนี่มันใช้เปลืองจริงๆ เอ้ยกูกูเกือบ กูเกือบแล้วนะ เดี๋ยว เอ่ม สีเขียวนะ เลย โอเคโอเคโอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่เมื่อกี้มีอ่ะ ได้เวลาดำน้ำเลยน้องใจ เฮ้ยอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงเกมนี้ไม่ไม่น่าไว้ใจเลยว่ะ เนี่ยเนี่ยไอแสงไอไฟฉายนี่คือแบบเออ เออกูจะอวดฉลาดทำไมทั้งๆที่กูยังไม่ได้รู้เฮียอะไรสักอย่างเลย ฟึบหกไปดิ เออ มันจะ มันจะไปยากอะไรวะ แล้วจะแล้วทำไมหน้ากากกูแตกวะ เฮ้ยมันมาแน่ มันมาแน่ เข้าดิ อู้ เชี่ยเมื่อกี้ทำไมมันทำไมทำไมเมื่อกี้มันไม่เข้าอ่ะ โอ้โหแม่งกูใจเมื่อกี้กูใจสลายเลยเนี่ยใจสลายเลย ขึ้นจากน้ำซะ โอเคโอเคดำน้ำไม่นานแต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงกูกูกูจะขาดอาจารย์เอ้ยอาจารย์เลยว่าอากาศหายใจ โอ้แม่ มีปืนด้วยเหรอแถวเนี้ย ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด สิบเก้า เนี่ยอ๋อยี่ เดี๋ยว ทำไมมันเดี๋ยวสิบเก้า วิบวิบวิบ ยี่สิบ สิบเก้า What the fuck อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวขอฟังนี่ ไม่เสียงหายใจว่ะ อู้อู้ ไอปืนกลนี่ ชิฟ ไปเลยไปเลยไปไหนก็ไป ปิดปิด มาแดกกูหรอก เฮ้อกูนี่แหละ professional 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 yes sir เอ่อนี่กูต้องไปหาคีย์การ์ดในห้องน้ำเหรอเนี่ย คีย์การ์ดคีย์การ์ดคีย์การ์ด ใครแม่งเอาแฟลชไดรฟ์มาวางไว้ตรงนี้วะ โคตรปลอดภัย รับประกันโดยผมเอง อู้ แฟ้มเอกสารที่มีคนลืมเอาไว้ เนี่ยคีย์การ์ดโอ้ย โอ้จะเป็นทุกคนเก็บเป็นระเบียบจังเลยอะหาโคตรง่ายเลยอะ เดี๋ยวเอามา แฟลชไดรฟ์เพียบเลย มา จะมาก็มา จะมาก็มา อู้อู้อู้มาแล้วมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลยก็ไปจิ้ว อู้อู้มีปืนด้วยมีปืน ผมมีวิธีง่ายๆนะครับถ้าถ้าคุณเป็นประกุลหนักๆผมมีผมมีวิธีแก้ครับปิดแค่นี้ก็จบแล้ว แค่นี้มันก็ไม่มีเลยแล้วไอ้กระไอ้กระจอก เออแล็ปท็อปกูขอเอากลับบ้านได้ไหมอ่ะ เพื่อเอาไปขายได้ราคาดีๆอ่ะ เอ่อฮึ โอเคโอเคโอเคแค่นี้แหละนี่แบบ รอยหัด หัดใช้อันนี้แบบประหยัดประหยัดหน่อย ของแบบระระดับหายากเลยอู้อู้เชิด มึงอะ
Check out what I got.
อะไรวะ โอ้ เชี่ยวทำไมเสียงมันอยู่อยู่ไกลจังวะ
Let's see what got you this time.
โอ้ เหี้ยโคตรตกใจเลย โอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่ก็ได้นะ โอเคโอเค อันนี้กลับมาอยู่ที่เดิมและ หลังจากที่แบบอืม อืมอืมอืมกูเพิ่งกลับมาเมื่อกี้เองนะ มึงรีบจังอะ เอาดีพี่ชาย ไปเลยไปเลยไปไหนก็ไป ชายนี่น่ากลัวจริงๆเลยอะ เฮ้ยไม่เป็นไร โอ้ shit bro มีปืนด้วย โอ้ ไอสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ปืน อ่ะพี่ครับนำทางนำทางเออเออนำทางเออ ดีมากมากเลยอ่ะ เออเอออ้ว เช็ดเคขนาดกูอยู่หลังอันนี้แล้วนะไม่ยังเห็นกูได้อ่ะ ไปไปปิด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  เดี๋ยวพี่ชายไปแล้วไม่อยากเจอปืน เมื่อกี้รอบที่แล้วเจอสองกระบอกแต่ไม่ได้แต่แต่ยังไม่ได้วัดเลยว่าใครจะเก่งกว่าโดนโดนเอ่อปีศาจที่จะไม่รู้ข้าไปแดกกัน โอ้แมน นี่กูต้องเลือกสักอันใช่ไหมเนี่ยว่าอันไหนถูกอันไหนผิดเนี่ยฮะ ทำไมกูต้องมาเลือกเนี่ยรู้งี้กูซื้อคีย์การ์ดสีแดงมาด้วยดีกว่า โอ้โห แล้วกูก็ต้องมาหาคีย์การ์ดที่นั่นนี่แหละเสียเวลามากที่สุดแล้วล่ะ ไม่ได้ยินเลยเลยอ่ะ อือฮึ แฟ้มเอกสาร ไม่มีอะไร เสียงเสียงอะไรวะ อู้แมน ไม่คิดไม่คิดจะมีอะไรให้กูเลยเหรอ เดี๋ยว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 นะ คิดคิดจริงเดียวให้กูหาคนเดียวหมดอะ ถ้าเหมือนได้ยินเสียงหาย ใครหายใจอ่ะเออไม่เข้าไปดีกว่านะ โอเคนี่ก็อีกตัวหนึ่ง ลมหายใจขนาดนั้น ไอ้เนี่ยถูกแน่นอน I am so genius เดี๋ยว ผมนี่มันฉลาดฉลาด โอ้โหฉลาดกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วล่ะ ประตูที่สามสิบ บอกเลยไม่ไกลไม่ไกล อืม โอเคไม่ต้องเปิดไฟอยู่ใกล้ โอเคโอเค easy easy แค่เดินเดินเดี๋ยวก็ บอกเลยครับไม่ โอ้ man เดี๋ยวนะ เอา เอาจริงดิ เฮ้ยเอาจริงดิครับพี่ชาย หุยหุยหุยสองกระบอกเลยโอ้ หุยใจร้ายจัดอะ เฮ้ยใจร้ายเกิน สองก็บอกอ่ะ ฟุ๊บฟุ๊บ ปิด ว้า แค่นี้ก็ทำอะไรข้าไม่ได้แล้ว ข้านั่นน่ะแข็งแกร่งที่สุด กูเบียวอะไรวะ แม่งกว่าจะ กว่าจะได้ไป เกลียดมากเลยอะ ฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ นี่แหละจริงแล้ว อ้าวแมนเอาจริงดิ เออแสงสว่างชนะแสงสว่าง น้ำไม่จะเต็มอยู่แล้วอะ มืดอีกแล้ว กูเป็นมากเลยกับกลางคืนป่ะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่กลางคืนดิปิดไฟอะ left or right ขวา right โอเค ตามที่เขาบอกขวาร้ายซ้ายดี โอเคได้เวลาดำน้ำแล้วพี่ชาย แหม่ทำไมกูต้องมาเล่นคนเดียวด้วยเนี่ย ฟึบ เดี๋ยว นะโอ้กูไปผิดทางกูไปผิดทาง แหม หลงทางเลยกู น้าออยน้าออย โอเค อ้าวทางเดิมนี่หว่า ไอ้เฮ้ยกูไปทางเดิม พี่ผมโดนเกลียน ผมโดนเกลียน นี่แหละ เออไฟไฟเออกูต้องกูต้องการแสงกูหิวแสง เปิด yes sir โอ้ แม่งเมื่อกี้เห็นไหม เห็นแบบฉันไหม บี สาม บี หนึ่ง บี สอง โอเค แบบไอตัวเอ่อ โอเคไปไม่ได้อยู่แล้ว เออถ้าถ้ากูไปกูน่าจะตายเฮ้ยเมื่อกี้กูเกือบไปแล้วนะ ไม่เมื่อกี้แบบถ้ากูส่องไฟอีกนิดนึงอะกูเล่นเป็นขี้เลยอะ ไปได้ใช่ไหม yes ไม่ต้องถามได้มากแค่สองก็พอ นี่เมื่อกี้แบบโอ้โหถ้าถ้ากูแบบรู้สึกตัวช้าอีกนิดนึงแบบแบบ เดี๋ยวมันมาแล้วเหรอไวจังวะ เชี่ยโคตรไว ฟึบ เอ่ม แล้วนี่คือ อ๋อต้องขึ้นไปข้างบนสินะ โอเคโอเคไม่ยากเท่าไหร่ มี ประตูเดียวแต่มันต้องใช้กุญแจอีกแล้ว ไม่มันต้องใช้คีย์การ์ด คีย์การ์ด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 กมกรา เฮ้ยนี่คีย์การ์ดเหรอคีย์การ์ดเหรอคีย์การ์ดเหรอนี่อ่ะ ไม่ใช่คีย์การ์ดไม่เครื่องคิดเลข หืมกูเจอเครื่องคิดเลขเป็นไม่เป็นคีย์การ์ด ไงคีย์การ์ดอยู่นี่ อยู่ใกล้ประตูนิดเดียวแต่กูดันหาไม่เจอ กูช่างเจริญเหลือเกิน สี่สิบเจ็ด กูไม่สนใจแล้วว่ากูจะได้ตังค์หรือไม่ได้เนี่ย กูขอแค่นี้เดียวกูผ่านได้ก็พอละ ว้าว เป็นห้องเซิร์ฟเวอร์เลย โอเคโอเคไฟกระพริบอย่างนี้หาตู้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  ก็ต้องหาให้มากมาย โอเคโอเคผ่านไปละผ่านไปละ ยังไงแม่งก็ต้องเปิดทางให้กู เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวนะ I I just want to return to อันนี้อันนี้แน่นอน เห็นไหมผีนำทาง อย่าง
Got something for you. Come here.
อย่างอย่างน้อยไอ ไอหนุ่ยเอ้ยไม่ใช่ไอไอเปลี่ยนนั่นมันก็เพราะ
Welcome, welcome. Don't be afraid, I'm not gonna hurt you, despite what you have seen, heard, and or been told.
โอ้
My name is Sebastian, your only friend.
ว้าวสวัสดีครับ
If I'm correct, your supervisors have told you to secure loose assets, documents, vials, whatever. However, if I can make it worth your while, I'm gonna ask you to cut a deal. You give me any research you might have on you, and I'll give you some of these items I've scavenged.
อู้คีย์การ์ด
Here, you can just pick it off my tail. These would be far more useful to you compared to some silly data, no?
เอ่อ มึงช่วย เงียบๆได้ไหมอ่ะ เออได้ละ
If you don't ask questions, I won't either. You get yours, and I get mine. And if you already have anything that might be running low on juice, you can buy batteries from the table next to me.
เออเฮียนี่ พูดมากดีวะ
Whenever you want to get going, the key card to the next zone is by the radio.
ตอนไม่ ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เอ่ อ แฮน
Free of charge, no strings attached.
นี่ยาแพง จังวะ อืมอันนี้เท่าไหร่อ่ะเออแบตเตอรี่ห้าสิบเอามานี่
<laughs> Stock up whilst you can.
อ๋อ หนึ่งพันอ่ะ โอ้ยก็พี่นั่นหรอ
See you real soon.
See you real soon. แม่เราเจอพ่อหนุ่มโอ shit โอเคมาเป็นคลื่นเลย อ๋อสองทางกูเกลียดสองทาง ว่าเสียงคมชัดชัดเจน ตู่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  ตัวอะไร มึง ชื่อตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ เหี้ยหัวหัวใจวายเลยอ่ะ ไม่ตัวอะไรเมื่อกี้มาอย่างไวอ่ะดีที่กูเข้าก่อนอ่ะ อุ้ย กู warning เลยใครใจไม่ใครใครใจไม่ถึงห้ามเล่นคนเดียวนะจ๊ะนายจ๋า เล่นคนเดียวน่ากลัวเล่นกับเพื่อนสนุก อันนี้พูดจากใจจริง <sighs> อย่าแกล้งกันสิกูยิ่งขวัญอ่อนอยู่ โอ้ไม่โอ้ไม่ That's good that's good นั่นดี ดีกับผีดิ เอง หนู คือนะ ไม่น่าเลยอ่ะ มันอยู่นี่อ่ะ ถ้าเปิดมาไม่ใช่อีกกู เออใช่โอ้แมน ต้องหาคีย์การ์ดสีม่วง ซึ่ง ต้องหาจากไหนล่ะ คีย์การ์ดสีม่วงน่ะอ๋ออยู่นี่ไง โอเคโอเค แล้วทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ ตึงตึง ไปแบบ easy easy เลย เอาดี อึ๊บอออม หนึ่ง สอง สาม สี่ easy easy ไม่ยากไม่เย็น แค่จิตปล่อยวาง ปึ๊บ one two three four yes sir แต่ทำไมกูยังไปไม่ได้อะ อ๋ออ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยกูอยากเอ้ยซ่อมไฟก็ไม่ได้แย่นะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ไอตัวนั้นที่อยู่ เดี๋ยวไอตัวส้มๆเมื่อกี้มันคือตัวอะไรอ่ะ ไม่เห็นไม่เห็นจะรู้ตรงไหนเลยอ่ะ ขอญาตเปียวแตก โอ้ ถ้ากูลงไปก็ น่าจะเป็น โอเคมันบังคับให้แน่นอน ไหนลองเปิดดิ แม่งอ่ะ ว้าวข้างนอกนั่นเหรอ โอ้แม่เจ้านี่มันตัวอะไรน่ะ โอ้แม่เจ้านั่นมันตัวอะไรน่ะ อุ้ย อะไรอะปลาวาฬเหรอปลาวาฬตัวยักษ์อะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง เสร็จไปเสร็จแล้ว อู้อู้ จะมันอือหือ อีกไกหนึ่ง สอง สาม สี่ รอดตัวรอดตัวไป โอเครอดตัวรอดตัว yeah Mission Impossible เลยอะ โอ้ no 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 เอามันไปไกลๆเอามันไปไกลๆอีกไกลอีกไกลอีกไกล หนึ่ง สอง สาม สี่ yes sir มีเวลาไหมมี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  หนึ่ง สอง สาม สี่ เชี่ย โม ว้าว ว้าว ว้าวและกีกากลัว อ้าวกีกากลัว อยู่นี่อยู่นี่ แม่หัวใจจะวายตาย ไม่ต้องไม่ต้องเน้นย้ำอะไรว่าถึงสองรอบนะ ประตูที่ห้าสิบแบบหนึ่งบอสเลยแบบ มาเลยมาก็มา กูทนได้ กูเนี่ยเทพ เสียงอะ ฟุบฟุบฟุบ เยี่ยม เดี๋ยวรอให้มันแบบเวลาเข้าตู้รอให้มันไปสักสองสามสองสามวิแล้วค่อยออก ออกเลยกูตะ เชี่ย โคตรใหญ่ บึ้มบึ้ม น่าตัวอะไรอ่ะ หวังว่ามันจะ ไม่ตุยหลังกูที่หลังนะ ต้องดูก่อนเดี๋ยวแม่งวิ่งถ้าแม่งตามมากูแบบ โอ้ เสียงอะไรอ่ะ ไอเกมนี้ทำให้กูหลอน บอกเลยนะครับยิ่งเล่นกูยิ่งหลอน แต่ไม่เป็นไรถ้ากูเลือกประตูปิดยังอย่างน้อยกูก็มีอันนี้อยู่ อะไรอ่ะ สอง โอ้โห บอกว่าในในท่อมันคงไม่มีอะไรวิ่งเอ้ยไม่มันวิ่งไม่ได้นี่ถ้ามันมีตัวอะไรสักตัวมาคานสวนมากูกรี๊ดเลยนะ โอเคโอเค ไม่มีอะไรแน่นอน ชิงชิงอะไรชิงชิงจงจี เอ้ยใคร เออเออจะผ่านไหมเนี่ยกู เล่นตัวคนเดียวแบบตึงๆ แล้วเสือกเจอด้วย ฟึบดึงหน้าดึงหน้าเออดึงหน้าเออเชิดเชิดเอาไว้ ในหน้ากูแข็งพอหน้าด้านด้วย เอามานี่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมไม่มีอะไรได้เลย เฮ้ยกูเจอกูเจอฟรีคีย์การ์ดสีแดงว่ะมันสามารถใช้ได้กับทุกประตูเลยอ่ะ อืม ไงนี่มีเสียงอะไรไหม โอเคเสียง <laughs> เงียบกิ๊บ แบบแบบเงียบเงียบแบบ ไอ้ปลาหมึก โอเคไปไม่ได้ไปไม่ได้ตะเกียง <sighs> มาไกลแล้วว่าต้องใช้สมาธิอ่ะ ตายคือตายนะเฮียกูไม่มี refill นะ โอ้แค่นี้กระจอก โอ้โอ้โอ้ โอ้ ตู้ ตู้ โอ้ โอ้แม่งตู้แม่งตู้ดันหาไม่เจออีกเนาะโอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่แต่เป็น อี พี หน้านะ อี พี นี้กูจะตายละ